อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ตัดเกรดแข้งนักเตะเชลซีในเกมชนะเบิร์นลี่ย์เด่นที่สุดต้องยกให้กับคาลัม ฮัดสันโอดอย ขณะที่ติโมแวร์เนอร์กับทามี่อับราฮัมยังไม่น่าประทับใจ โทมัสทูเคิลผู้จัดการทีมคนใหม่ของเชลซีนำทัพสิงห์บลูคว้าชัยชนะนัดแรกในการคุมทีมของตัวเองได้แล้ว หลังเปิดสแตมฟอร์ดบริดจ์เอาชนะเบิร์นลี่ย์ 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกวันอาทิตย์ที่ 31 มกราคมที่ผ่านมาพร้อมกับขยับขึ้นไปรั้งอันดับ 7 ของตาราง ผลงานของนักเตะเชลซีในเกมนัดนี้เป็นอย่างไรบ้างไปดูกันครับ เอดูอาร์เมนดี้ 6 คะแนน งานสบายสุดๆ ไม่ต้องออกแรงเซฟ เนื่องจากเบิร์นลี่ย์ไม่ได้โอกาสยิงตรงกรอบเลย เซซ่า อัสปิลิกวยต้า 7 คะแนน ไม่มีปัญหาในการเล่นเกมรับ แถมยังสอดขึ้นไปทำประตูให้กับทีมขึ้นนำ 1-0 อีกด้วย เตียโก้ซิลวา 7 คะแนน ไม่ต้องเจอกับปัญหาและคุมแนวรับได้อย่างยอดเยี่ยม อันโตนิโอ รูดิเกอร์ 7 คะแนน จัดการกับแนวรุกที่ตัวใหญ่ของเบิร์นลี่ย์เอาไว้ได้ทั้งหมด มาคอส อลองโซ 7.5 คะแนน ได้ลงสนามเป็นตัวจริงนัดแรกตั้งแต่เดือนกันยาปีที่ผ่านมา และทำหน้าที่วิงแบ็กซ้ายตามถนัด ก่อนเป็นคนตอกฝาโลง 2-0 ด้วยวอลเล่สุดงาม คาลามัสสันโอดอย 8 คะแนน รับบทวิงแบ็กฝั่งขวาเติมเกมบุกได้อย่างยอดเยี่ยม และเป็นคนแอสซิสต์ให้กับอาสปลิกเวต้าทำประตูออกนำ 1-0 รวมถึงเกือบยิงได้เองแต่บอลชนเสาอย่างน่าเสียดาย มาเตโอโควาซิช 6.5 คะแนน เล่นได้อย่างดุดัน ผ่านบอลได้ดีกว่าเกมเสมอวูฟแฮมตันเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมา จอร์จินโญ่ 6.5 คะแนน คุมเกมแดนกลางร่วมกับโควาซิชได้ดี และคอยขับเคลื่อนเกม เมสันเมาท์ 7 คะแนน กลับมาเป็น 11 ตัวจริงอีกครั้งและทำผลงานได้ดี ผ่านบอลสวยๆให้เห็นหลายครั้ง ติโมแวร์เนอร์ 5.5 คะแนน ขาดความมั่นใจในการทำประตู และยังต้องยกระดับอีกเยอะหากหวังยึดตัวจริงในทีมของทูเคิล ทามี่อับราฮัม 5 คะแนน ไม่ได้สร้างความอันตรายให้กับแนวรับทีมเยือนก่อนโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่พักครึ่ง ตัวสำรองคริสเตียนพูริสิต 7 คะแนน ลงมาแล้วสร้างความวูบวาบ และเป็นคนแอสซิสต์ให้กับอลองโซ่ทำประตู รีซ เจมส์ 6 คะแนน เกือบมีชื่อเป็นคนทำประตู แต่ยิงไม่ผ่านนิกโป๊ปนายด่านทีมเยือน ไคฮาเวิร์ดไม่มีคะแนน มีเวลาอยู่ในสนามน้อยไปหน่อย และไม่มีอะไรที่น่าประทับใจ ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษ เชลซีปะทะเบิร์นลี่ย์ครึ่งแรกนาทีที่ 7 เชลซีได้ลุ้น แวร์เนอร์จ่ายให้กับเมาส์หน้ากรอบเขตโทษ ก่อนพลิกแล้วปั่นด้วยขวา แต่หลุดกรอบออกไป นาทีที่ 12 เชลซีมาอีกแล้ว โควาซิชกระชากบอลจี้เข้าหากรอบเขตโทษ และทำท่าจะง้าง แต่สุดท้ายเลือกจ่ายให้กับฮัสซันโอดอย จับ1จังหวะแล้วซัด แต่ทว่าก็ไปติดแนวรับทีมเยือนกระดอนออกหลัง ทั้งสองทีมค่อนข้างเล่นกันได้อย่างสูสีผลัดกันครองบอลนาทีที่ 26 เชลซีมาได้ลุ้น จอร์จินโญ่เปิดบอลไปหน้าประตูฝั่งซ้าย อลองโซเติมขึ้นมาโหม่งชงไปอีกฝั่ง แต่ทว่าอับบราฮัมกับเมสันเมาท์ดันวิ่งมาแย่งกัน เลยชนกันจนลูกหลุดออกหลัง นาทีที่ 30 สิงห์บลูบุกเข้ามาอีก และเป็นแวร์เนอร์ที่กระชากขึ้นมาทางซ้าย และไปถึงเส้นหลังจ่ายหักกลับมาหน้าประตูให้เมสันเมาท์วิ่งเข้ามายิง แต่โดนไม่ดีบอลเหินข้ามคาน นาทีที่ 40 เชลซีขึ้นนำ 1-0 จากจังหวะที่ฮัสซันโอดอยได้บอลฝั่งขวา ลากเข้าในและจ่ายย้อนกลับขึ้นมาทางขวาให้กับอัสปิลิกวยต้าเติมขึ้นมายิงเน้นๆ บอลพุ่งแสกหน้านิกโป๊ปเข้าไปอย่างสุดงาม จบครึ่งแรก เชลซีขึ้นนำเบิร์นลี่ย์ 1-0 ครึ่งหลังนาทีที่ 52 โอดอยได้เปิดบอลจากฝั่งขวาเข้ามาในเขตโทษ และเป็นแวร์เนอร์โขกเน้นๆ แต่ก็ยังไปเข้ามือนิกโป๊ป นาทีที่ 58 เชลซีเกือบนำห่าง คัลลัมฮัสซันโอดอยได้บอลหน้ากรอบเขตโทษ และลากจี้เข้าหาประตู ยิงเร็วทันที บอลไปแฉลบขาแนวรับทีมเยือน กระดอนชนเสาออกหลังอย่างน่าเสียดาย นาทีที่ 69 เจ้าทีมเกือบนำห่างจากจังหวะที่เมสันเมาท์แทงทะลุช่องออกขวาให้กับฮัสซันโอดอย ก่อนจ่ายยัดมาหน้าประตู บอลแฉลบแนวรับทีมเยือนเกือบเปลี่ยนทางเข้าประตู ดีที่นิกโป๊ปยังพุ่งปัดปลายมือได้แบบหวุดหวิด นาทีที่ 73 เชลซีเกือบนำห่าง เมอริเจมได้บอลทางฝั่งขวากรอบเขตโทษ ก่อนกดเรียดด้วยขวาทันที แต่นิกโป๊ปยังใช้ขาสกัดออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม นาทีที่ 84 เชลซีทะยานนำห่าง 2-0 พูลิซิชได้บอลทางซ้ายก่อนหยอดเข้ามาในเขตโทษ และเป็นอลองโซ่ที่เติมเกมขึ้นมาพักบอลด้วยอก แล้วพักด้วยเข่าอีกที ก่อนเอี้ยวตัววอลเล่บอลพุ่งเสยเพดานตะข่ายเข้าไปอย่างสุดเหนือชั้น จบการแข่งขัน เชลซีเปิดบ้านทุบเอาชนะเบิร์นลี่ย์ 2-0 เก็บ 3 แต้มอีกครั้งขึ้นไปรั้งอันดับ 7 ของตาราง